สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเที่ยวไปกับออนนะคะ คลิปนี้พามา คาเฟ่ไอ้ทุยนะคะ เป็นคาเฟ่อยู่กลางทุ่งนานะคะ ทาง เลยแยกโคกตาลมานิดนึงนะคะอำเภอขวัญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
โสด
ก็ บรรยากาศดีนะคะ อยู่ในห้องแอร์เย็นๆ สบายๆ มาดูเครื่องดื่มกันค่ะ เนี่ยค่ะ สั่งชาเขียวมานะคะ มากับเพื่อนสาวงามๆ <laughs> เพื่อนสาวสั่งอะไรอะคะ รีวิวหน่อยเร็ว
ชาพีชโซดาค่ะ
ชาพีชโซดา นี่ชาเย็นนะคะ ทำไมเหนื่อยๆอะคะ วันนี้ไม่ happy เหรอคะ ดูเหนื่อยๆ
ถ่ายรูปยังไม่ถูกใจ
อ๋อ ถ่ายรูปยังไม่จัดเดี๋ยวจัดให้ค่ะ จัดให้
ที่วันนี้ไม่สดใสคือใจนะคะ รับมนต์กลับถึงแล้วเดินไปเปิด ดูใหญ่ๆ
บรรยากาศหน้าร้านไอ้ทุยนะคะ ทุกคน แยกโคกตาลนะคะ ถนนทางเข้านะคะ ก็รถจอดเยอะเหมือนกันนะคะ เงียบๆสบายๆ ปิด 5:30ค่ะ